ตกลงความสัมพันธ์ไทยเขมรจะลงเอยอย่างไรครับ
สิ่งเดียวที่เราได้ยืนยันก็คือว่า เรารับไม่ได้การแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษารัฐบาลต้องเลิกอันนี้อันนั้นเป็นเงื่อนไข
อืม
นะครับไม่งั้นอย่างอื่นมันก็ไม่สามารถที่จะปรับความสัมพันธ์ได้ภาระไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วก็ความสัมพันธ์10 เดือนมาก่อนวันที่ 23 ตุลาคมราบรื่นมากอย่าลืมว่าเราเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือกัมพูชา และความช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่มันไปที่ประชาชนชาวกัมพูชา
อืม
จะเป็นในเรื่องของสาธารณสุขโรงเรียนของโรงเรียน นะครับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมทั้งหลายแม้กระทั่งในเรื่องของความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรมไปทอดกฐินหลวงก็เพื่อประชาชนทั้งนั้น
อืม
เราไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้ได้รับผลกระทบ
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่ทางฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาจะมาตั้งคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่พ้นจากตำแหน่งแต่ว่าเป็นผู้ที่หนีคุกหนีตารางหนีกระบวนการยุติธรรม ไอ้สัมพันธ์อย่างนี้มันรับไม่ได้ในหลักการฮะ ก็ต้องตัด ความสัมพันธ์กับคุณทักษิณต้องเอาความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสองของประชาชนทั้งสองเป็นตัวตั้ง แต่ตราบใดที่ท่านสมเด็จฮุนเซนเห็นว่า ความรักกับคุณทักษิณเหนือสิ่งอื่น มันก็ลงเอยไม่ได้ เราก็ยอมไม่ได้ไม่ใช่ยอมเพราะเราอยากจะเป็นเด็กดื้อไม่มีความเหตุผลอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ไม่ใช่เราไม่ได้เห็นกับประโยชน์ของอาเซียนนอกเหนือจากผลประโยชน์ของสองประเทศ นะครับภาระมันเริ่มที่กรุงพนมเปญมันก็ต้องจบที่กรุงพนมเปญ แล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซนก็ทราบดีว่าทั้งโลกเนี่ยก็ไม่แทบจะไม่มีใครที่จะให้คุณทักษิณเข้าไปอยู่แล้วนะฮะจุดยืนในโลกนี้ไม่มี ท่านก็หนีคุกหนีตารางอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องการเงินก็จะมีการตัดสินโดยศาลก็เร็วๆนี้นะฮะการหมุนเวียนเงินของท่านมันก็ถูกสงสัยมาตั้งแต่ทีมฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ข้อมูลก็จะ ออกมาเรื่อยๆโลกก็จะได้เห็นว่าไอ้เงินเหล่านี้เนี่ยเป็นเงินฟอกทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
ที่ไปที่มาเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ได้เป็นแค่นักโทษของศาลไทย ท่านจะเป็นอาชญากรข้ามชาติด้วยนะครับและยังจะมีประเทศที่ไหนอีกล่ะ ที่อยากจะรับรองคนนี้แล้วก็ข้องแวะด้วยนี่คือประเด็นปัญหา
ท่านรัฐมนตรีมีเงื่อนไขว่าถ้าจะลงเอยอย่างไรในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา ก็คือ รับไม่ได้ถ้ายังแต่งตั้งคุณทักษิณที่เป็นผู้ที่โดนคดี อาญาแผ่นดินและหนีโทษอยู่ไปเป็นที่ปรึกษารัฐบาลกัมพูชา
เห็นด้วยครับ
เงื่อนไขที่เป็นเงื่อนไขสำคัญไหมครับ
นี่เป็นเงื่อนไข สำคัญประการเดียว ถ้ายกเลิกประการนี้ได้เนี่ยอย่างอื่นก็จะค่อยๆคลี่คลายไป แต่ว่า ผมเห็นว่ามันไม่คลี่คลายง่ายๆหรอกครับ ตราบใดที่ การต่อสู้ของคุณทักษิณยังไม่ยุติ
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าการต่อสู้ของคุณทักษิณนั้น ยุติลงเนี่ย ผมเชื่อว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยท่านก็ต้องเลือกที่จะคบกับประเทศไทย
อืม
เลือกที่จะคบกับรัฐบาลของประเทศไทย ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือเป็นพรรคไหนนะฮะ แต่ว่า แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นบ้างขรุขระบ้างแต่มันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อืม
แต่ว่าไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ แต่เพราะมีกรณีของคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่เรายังก้าวข้ามไม่ได้ <laughs> ก็คือปัญหาคุณทักษิณ ที่จะต้อง
อืม
จบลงทางใดทางหนึ่งครับ